สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อขอขมากรรมนะคะ เพื่อปลดหนี้สินยังไงนะคะ ให้แบบดวงชะตาของเราดีขึ้นนะคะ ในประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และก็ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ หัวข้อนี้น่ะจะสำคัญตรงที่ว่าเราขอพรเทวดานะคะ ประจำเดือนมกราคมองค์ไหนดีนะคะ เพื่อขอให้แบบมีเงินมาเพื่อใช้ปลดหนี้ปลดสินได้ หรือบางทีอาจจะแบบไม่ต้องถึงขั้นแบบปลดหนี้ได้ แต่ว่าขอให้แบบมันมีโชคลาภเข้ามา หรือว่าอาจจะหมายถึงให้การเงินมันดีขึ้น ให้การเงินมันคล่องขึ้นนะคะ มันคล่องขึ้น แล้วก็ให้มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนได้แบบสามารถใช้หนี้ได้ทุกๆเดือนนะคะ อาจจะเป็นความหมายประมาณนี้นะคะ ของการหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ การขอพรหรือขอขมากรรมนะคะ สำคัญตรงที่ว่าเมื่อเราขอไปแล้วนะคะ ต้องมีการลงมือทำ มีการลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ คือจะแบบว่าขอแล้วเอ่ออยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร มัวแต่แบบเขาเรียกว่านะ รอแต่โชคลาภหรือโชคชะตาให้ท่านแบบเสกให้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณขอแล้วคุณต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติด้วย มันถึงจะเห็นผลลัพธ์นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอย้อนดูอดีตที่ผ่านมาของคุณกันก่อนนะว่า เราเคยทำอะไรกับใครเอาไว้หรือเปล่าว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตามนะคะ เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณต้องแบบได้มาพบเจอกับในเดือนมกราคม หกแปด นั่นเองนะคะ อืม ขอย้อนดูอดีตของคุณนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะบอกว่าผ่านไปกี่วันที่ผ่านมา บางคนอาจจะบอกว่าเพิ่งจะเหตุการณ์ผ่านไปเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว สามวันที่แล้ว สามสัปดาห์ที่แล้ว สามเดือนที่แล้ว สามปีที่แล้วก็ได้นะคะ บางคนมันขึ้นอยู่กับเคสของใครของมันเนาะ อ่ะ อ่ะ มาดูซิ เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ อืม เป็นเรื่องอะไรบ้าง อ่ะนะ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เนาะ อ่า แล้วเราก็ไม่นึกว่า เอ๊ะ มันจะส่งผลให้เราได้เจอแบบนี้เหรอ อะไรแบบนั้นนะคะ ภาพเหตุการณ์แรกนะคะ ของกรกฎ จริงๆกรกฎนะเป็นคนที่ อารมณ์อ่อนไหวมาก และเป็นคนที่ขี้สงสารคนอื่นนะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ เข้ากับคนในสังคมได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด มีไหวพริบ ฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็วางตัวดี รู้จักในการพูดนะคะ พูดแบบมี วาทศิลป์ พูดแบบฉลาด แล้วก็ เป็นคนที่ ต้องใช้คำว่าอะไรดีอะ เป็นคนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานดีในทางสังคมด้วย แล้วก็ ที่สำคัญคือน่ามองว่า พอเวลาถึงถึงจุดที่ต้องรับผิดชอบอะคุณจะรับผิดชอบได้ดีมากๆ แล้วก็กรกฎบางท่านน่ะนี่น่าเห็นเป็น เป็นดวงที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบข้าราชการคำว่าระบบข้าราชการเนี่ยอาจจะหมายถึงตำรวจทหารก็ได้นะคะตำรวจทหารนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายก็ได้ เอ่อที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาจจะหมายถึง เช่น อัยการผู้พิพากษาทนายความแบบนี้ก็ได้ นักกฎหมายก็ได้ประมาณนั้น นิติกรอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่สู้กับชีวิตมากๆ ต่อให้คุณเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเยอะก็ตาม คุณก็จะ ลุย ต่อให้มันมีสิ่งกีดขวางข้างหน้าคุณก็จะลุย ลุยแบบไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เอาใจใครไม่ค่อยเก่ง เอาใจใครไม่เป็นนะ เอาใจเจ้านายไม่เป็น เอาใจลูกน้องไม่เป็นหรอก บางคนอาจจะมองว่าคุณเหมือนคนหัวดื้อหัวแข็งนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คือน่ามองว่าคุณแค่เป็นคนที่แบบตรงๆ ตรงไปตรงมา แล้วก็คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดีอะ คือรักในความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในในที่ผ่านมา สิ่งแรกในน่ามองว่าเป็นเรื่องงานนี่แหละ เกี่ยวกับการทำงานทั้งทุกอย่างเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทางการเงินในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นในเรื่องของการทะเลาะอะไรกับใคร แต่เป็นในเรื่องของการทำงาน ซึ่งบางทีเราเป็นคนตรงๆนี่แหละ ตรงไปตรงมานี่แหละ มันเลยทำให้แบบว่าการทำงานมันก็จะแบบเขาเรียกว่าแบบ แบบมันต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบ ตรงอะเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย คือแบบระเบียบเลยประมาณนี้ แบบคมกริบเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันอาจจะมีบ้าง เช่นคนที่ร่วมงานกับคุณ คำว่าคนที่ร่วมงานเนี่ยอาจจะหมายถึงลูกน้อง ลูกจ้างก็ได้ใช่ไหม เจ้านายก็ได้ โดยที่บอกว่าคุณเป็นคนที่เอาใจใครไม่เป็น เอาใจเจ้านายไม่เป็น เอาใจลูกน้องไม่เป็นด้วยส่วนหนึ่ง บางทีอะ ลูกน้อง ลูกน้องดื้อ อ่า บางทีลูกน้องดื้อบางทีลูกน้องก็แบบอาจจะเขาเรียกว่านะ มีความคิดเป็นของเขาอ่า หรือบางทีอาจจะแบบเจอลูกน้องดี ลูกน้องเชื่อฟังนะคะ เป็นคนตรงๆเหมือนกันกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ มีเจ้านายคอยช่วยเหลือประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็ คือน่ามองภาพว่าแบบคุณก็ไม่ได้ทำอะไรกับใครเนี่ย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ใครแบบเสียหาย หรือว่าไม่ได้ทำให้ใครผิดหวัง ไม่ได้ทำให้ใครแบบมา เจ็บช้ำน้ำใจอะไรประมาณนั้นนะคะ น่าจะเป็นแนวนี้ แล้วก็บางทีเหตุการณ์ที่ผ่านมามีบางท่านนะคะ อาจจะแบบเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีการไปขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานั่นเองนะคะ แต่ก็มีบางท่านนะ มีบางท่านเนี่ยไปเจอเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ อันนี้ถัดจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะ เป็นภาพที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน และเกี่ยวกับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งบุคคลคนนี้ เป็น เขาเรียกว่านะไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณ แต่เป็นคนที่คุณรู้จักในชีวิต เหมือนกับว่าเขามายืมเงินคุณ ยืมเงินคุณจำนวนหนึ่งที่เยอะมาก เป็นเงินที่ก้อนเยอะใหญ่มากแหละนะคะ คืออาจจะไม่ใช่แค่แบบหลักหมื่น อาจจะแบบหลักแสนเลยก็ได้ เนี่ยแบบเกือบจับหลักแสนนี่แหละ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเหมือนกับว่าเหมือนถูกเบี้ยวเงิน ถูกโกงเงิน ถูกหักหลังในเรื่องของการเงิน ถูกแอบแทงข้างหลัง หรืออาจจะแบบถูก ถูกลักขโมยเงินอะไรประมาณนี้ อ่า หรือบางทีอาจจะทำอะไรแบบแอบลับ เรียกว่านะลับๆซ่อนๆ อ่า หลบๆซ่อนๆ ไม่บอกคุณก็ได้ เนี่ยความหมายเป็นประมาณนี้ เกี่ยวกับเรื่องเงิน มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับเหตุการณ์ของคนที่หยิบยืมเงินคุณ ซึ่งคนคนนี้น่าจะเป็นลูกหนี้คุณนะคะ เบื่อหน่ายเซ็งหงุดหงิด บางทีก็มัน มันก็น่าหงุดหงิดเนาะ มันรำคาญบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราตามทวงหนี้เขาอยู่บ่อยๆ คือตามแล้วตามเล่าตามไปเท่าไหร่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง อาจจะได้น้อยอยู่แต่ก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ บางทีก็แทบจะไม่ได้เลยสักครั้งประมาณนี้ มันทำให้คุณไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีความคิดเป็นสองอย่างในในใจของคุณในตอนนั้นนะคะ มันคือน่าไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดยังไง แต่ว่าคือ คือเหมือนแบบลักษณะเหมือน มันไม่เชิงว่าไปไปด่าเขา ด่าที่ว่าแบบไอ้ลูกหนี้คนนี้ไม่ยอมใช้เงินมันไม่เชิงแบบนั้น แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกในใจที่เหมือนบางทีคุณอาจจะเห็นใจ หรือสองคุณอาจจะแบบปลง ปลงแบบว่า อ่ะ ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่เวรแต่กรรม ในเมื่อไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไรได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายความทุกข์มันอยู่ที่ตัวคุณ คุณกลับมานั่งทุกข์เองมากกว่า เป็นเพราะเหตุที่เราช่วยเหลือเขาเยอะจนเกินไป บางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาดถูกไหมคะ การที่จะช่วยเหลือใครมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าจะช่วยใครต้องดูก่อนว่ากำลังของเราพอที่จะช่วยเขาไหม อ่า เรามีมากพอจะช่วยเขาไหม บางทีเรามีน้อย แล้วเราอยากจะช่วย มันก็ช่วยได้ แต่ว่าบางทีช่วยไปแล้วมันต้องยอมรับในผลของกรรม ผลของการกระทำของตัวเองด้วย บางทีต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยว่าบางทีช่วยไปแล้วมันอาจจะไม่ได้คืนนะ ถ้าคุณยอมรับในจุดนี้ได้คุณจะไม่เป็นทุกข์ แล้วก็ที่สำคัญน่ามองว่าคุณก็เหมือนจะปลง เออ เหมือนจะปลงกับในเรื่องของหนี้สินพวกนี้ด้วย ไม่ได้เงินคืนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีได้คืนนะ แต่ว่ามันไม่ได้ครบทุกบาทประมาณนั้น อาจจะแบบเขาเรียกว่าขาดทุน ใช้คำว่าขาดทุนก็มีเหมือนกันเนาะ เออ สุดท้ายก็เป็นความทุกข์ของตัวเรานะคะ เออ ถ้าถามว่าแบบได้ด่าเขาไหม คือเนี่ยมองแบบเห็นภาพเหมือนไม่นะ คุณไม่ได้ด่าเขาแต่คุณเห็นใจเขามากกว่านะคะ ให้แช่งก็คงไม่แช่งหรอกนะคะ จะด่าจะแช่งคือคุณไม่นะคะ ไม่ทำนะคะ แล้วก็ โชคชะตานี้นะคะ อาจจะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับเหตุการณ์ในช่วงของเดือนมกราคมคืออะไรนะคะ มาดูกันนะคะ อืม สิ่งแรกคืออุปสรรคที่มันกีดขวางคุณอยู่ ที่มันขวางทางคุณอยู่นะคะ คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ต่อให้อุปสรรคนั้นอ่ะมันจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันจะนอนขวางคุณแบบ แบบเขาเรียกว่านอนขวางไปเถอะ ฉันก็ไม่กลัว ฉันก็จะข้ามมันไปให้ได้ คือต่อให้เหนื่อยแค่ไหนฉันก็จะข้ามไปให้ได้ ฉัน เขาเรียกว่านะ ตอนนี้คือน่ามองว่าในเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ มันจะเป็นเดือนที่คุณน่ะจะพยายามเร่งหาเงิน เพื่อมาใช้หนี้ของตัวเองเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าแบบมันจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดไหม มีเงินหมุนเข้ามาอย่างแน่นอน สมมุติว่า ตอนนี้กรกฎหาเงินมาได้ก้อนหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งแล้วการหาเงินมาได้ก้อนหนึ่งหมื่นหนึ่ง แล้วพอคุณเอาเงินไปใช้หนี้หมื่นหนึ่งปุ๊บ เงินเก่าหมดไปปุ๊บ เงินใหม่มันมาเข้ามาทันที เงินใหม่มาทันทีนะ มันไม่ได้แบบเว้นช่วงแบบว่าหายไปเลยแล้วค่อยมีเงินใหม่เข้ามาไม่ใช่ พอเงินเก่าหมดปุ๊บ เงินใหม่จะเข้ามาทันที คุณจะมีโชค เขาเรียกว่านะแบบมันจะมีโชคเข้ามาแบบตลอด คำว่าโชคเนี่ยบางทีมาจากการเสี่ยงดวงด้วยไหม อาจจะมีบ้างจากการเสี่ยงดวงนะคะ ในโชคชะตาก็มีเหมือนกัน แต่อย่าเสี่ยงดวงเยอะเกินไป เพราะว่าบางทีคุณเป็นคนที่แบบว่าพอชอบเสี่ยงดวงจะชอบแบบทุ่มเยอะ เมื่อก่อนคุณน่าจะทุ่มเยอะมากนะ แบบหลักหมื่นขึ้นไปประมาณนี้ แต่ว่าช่วงหลังนี้คุณน่าจะปรับเพลาๆลงละ เบาๆลงละ อ่ะเหลือแค่ครึ่งเดียวประมาณนี้ จากหมื่นหนึ่งเหลือห้าพัน ห้าพันเหลือสี่พัน เหลือสามพัน เหลือสองพันประมาณนี้ ไม่กล้าลงทุนเยอะ แต่ก็อยากอยากเสี่ยงดวงอยู่ แต่บางทีก็เสี่ยงน้อยๆประมาณนี้นะคะ อ่า อุปสรรคมันจะเยอะแค่ไหนก็ตาม คือมองว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แล้วก็ที่สำคัญ มันก็เป็น เขาเรียกว่านะ เป็น ผลของการกระทำที่เราคิดดี คิดดีนะกับลูกหนี้ มันก็เลยส่งผลให้คุณแบบมีเงินใช้ไม่ขาดมือนั่นเองนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ยังส่งผลให้บริวารของคุณนะคะ เช่นพ่อแม่ ภรรยา สามี ลูก หลาน ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในโอวาทของคุณ แล้วก็ทำให้เขามีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วยเช่นกัน เป็นเพราะบุญกุศลของคุณสร้างเอาไว้ได้ทำเอาไว้ อย่างที่บอกอ่ะ เราอ่ะอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ หรือเราอาจจะเป็นคนกระทำกรรมนั่นเองก็ได้ แต่ในรอบนี้คือน่ามองว่าคุณไม่ได้สร้างวิบากกรรมอะไรกับใครเอาไว้เลย คุณแบบปล่อยวางมากกว่า หรือเป็นการอโหสิกรรมให้กับเขาซะมากกว่านะคะ เป็นผลดีนะ มันส่งผลดีมากๆนะคะ แล้วก็ควรจะขอขมากรรมปลดล็อกหนี้สินนะคะ เพื่อให้การเงินของเรามันเข้ามาแบบดีขึ้นอย่างเงี้ย ต้องขอขมากรรมผ่านเทวดาของคุณนะคะ เป็นองค์ใดนะคะ ในเดือนมกราคมของคุณอาจจะมีบารมีของ องค์แรกเลยนะ เป็นองค์ปฐมก็คือองค์พระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่อุมา พระขันธกุมารนะคะ ขอท่าน แล้วก็องค์พระสังกัจจายนะคะ แล้วก็จะเป็น พระนางสุพรรณกัลยานะคะแล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะที่เห็นเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชนะคือน่าเห็นเป็นแบบแสดงว่ากรกฎต้องทำงานที่เกี่ยวกับระบบข้าราชการเหมือนที่บอกก็คือตำรวจทหารหรือว่าเป็นอัยการผู้พิพากษาทนายตำรวจอะไรประมาณนี้น่าจะอยู่ในวงการเนี้ยเยอะนะคะที่ที่เห็นดวงมันขึ้นมาแบบโชว์แบบนั้นนะคะ แล้วก็ไปทำบุญอะไรเพิ่มเติมหนึ่งถวายน้ำน้ำเนี่ยถวายน้ำเป็นแพ็คเลยนะแบบเอาแบบเยอะๆด้วยนะไม่ใช่แบบแค่สองสามแพ็คนะเอาแบบเยอะเยอะด้วยแบบสักสิบแพ็คยี่สิบแพ็คก็ว่ากันไปสิบแพ็คเนี่ยขึ้นสิบ สิบแพ็คขึ้นไปเนี่ยดีมากถวายวัดถวายเอ่อถวายวัดแล้วก็ ทำบุญเอ่อเรียกว่านะบริจาคที่โรงเรียนสถานสงเคราะห์ก็ได้นะคะแล้วก็เอาตัวเองนะคะไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะคะ เอาสักเก้าวัดเลยนะบางคนจะบอกว่าอุ้ยเก้าวัดภายในหนึ่งเดือนไม่น่าจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้อยู่ประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็ เอ่อทำบุญกับ สัตว์สี่เท้าเช่นน้องหมาน้องแมวหรือว่าทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ นะคะได้เหมือนกัน นะคะได้เหมือนกันก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ แล้วก็แบบ สวดมนต์บทสวดของท่านนะคะเป็นบทสรรเสริญของท่านนะคะแล้วก็จัดของไหว้ ขอพรท่านธูปสามสิบสองดอกเทียนสองเล่มนะคะไหว้ที่บ้านของคุณนั่นแหละนะคะในตัวบ้านนะหันหน้าเข้าไปในหิ้งพระเลยนะคะจะตอนเช้าตอนเย็นคือคือเวลาไหนก็ได้นะคะแล้วก็เตรียมของไหว้เช่นน้ำนมขนมผลผลไม้นะคะดอกไม้นะคะ ขนมเนี่ยสำคัญมากห้ามเอามีส่วนผสมของไข่ไก่โดยเด็ดขาดไหว้ไม่ได้นะไหว้เทพแบบเอาผสมไข่หรือเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้เลยท่านจะไม่เสวยนะคะก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ขอพรท่านนะคะขออะไรที่แบบอย่าเกินบารมีตัวเองนะคะเช่นเรารู้ว่า เรามีบุญประมาณนี้แล้วเราขอแล้วเราเคยได้แสดงว่าเราฐานบุญเราเท่านี้นะคะถ้าเมื่อที่เราขอแล้วแบบขอเยอะเกินไปมันเกินบุญสังเกตเลยว่าทำไมขอแล้วไม่ได้มันมันเกินบารมีของเรานั่นเองนะคะพอไหว้แล้วเราขอได้สำเร็จนะคะในเดือนนั้นๆก็ให้ สมนาคุณท่านนะคะด้วยการเช่น สวดมนต์ยกบุญให้กับท่านหรือว่าอาจจะแบบไปทำบุญเหมือนที่หน้าบอกนะคะตามนั้นเลยนะคะโอเคก็มีประมาณนี้นะคะที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้านะคะให้ครบมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าศีลห้าเราได้อยู่แล้วนะลองเพิ่มเป็นศีลแปดดูนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอาชีพอะไรก็ตามขอให้คุณตั้งมั่นในสัจธรรมของคุณนะคะก็อย่างเหมือนของนีน่าเนี่ยเรามีอาชีพเป็นหมอดูเรา จะไม่โกงลูกศิษย์ของเราจะไม่โกงลูกค้าเรา นี่น่าต้องใช้คำว่าลูกศิษย์นะเพราะว่านี่น่านี่น่าเปรียบเสมือนแบบเขาเรียกว่านะ เอ่อ เขาเรียกว่าให้เกียรติคนที่มาดูดวงกับเรา เราจะใช้คำว่าเขาเป็นลูกศิษย์ เราก็ต้องดูแลเขาให้ให้ดีๆ แล้วก็ ซื่อสัตย์กับเขาจริงใจกับเขา ให้คำแนะนำเขาได้ คือบางทีคนที่เขามาดู เขาไม่ได้อยากจะได้เพียงแค่ คำตอบ อ่านดวง ให้ฟังเฉยๆ ไม่ใช่ เขาอยากได้ทางออกด้วย ทางออกเราต้องหาให้เขา ทางแก้ให้เขา แนะนำเขาให้ได้นะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ โอเค เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ